นานๆจะเจอนะ วันนี้เห็นก็เลยซื้อมาเลย ลูกเขาคัน ถาดละยี่สิบบาท มาแกงส้มปลานิลทุกอย่างพร้อมเราไปทำกันเลยจ้านำเขาคันไปต้มให้สุกก่อนนะ เราก็จะบี้เอาเม็ดออก กรองเอาแต่น้ำ เขาคันเขาจะมีความเปรี้ยวอยู่ในตัวอยู่แล้วนะ จากนั้นก็ต้มน้ำให้ร้อน ละลายเครื่องแกงกับกะปิลงไปได้เลย ปรุงรสด้วยรสดี เกลือ น้ำปลา ชูรสนิดหน่อย น้ำตาลเพิ่มความกลมกล่อม ทีนี้เราก็ใส่ปลาลงไปได้เลย ปลาตัวใหญ่ตัดเป็นชิ้นตามชอบได้เลย พอน้ำเดือดก็ใส่น้ำเขาคันลงไปได้เลย
ทีนี้เราก็จะต้มต่อไปอีกสักครู่
ชิมดูรสชาติปรุงให้ได้ตามชอบ ถ้าปลาสุกดีแล้ว ทีนี้เราก็ตักใส่ถ้วยจัดเสิร์ฟได้เลย เมนูแกงส้มเขาคันพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคน
ร้อนๆเลยจ้ะ น่ากินมากเลย